ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND9 ตราค้างคาวดำ เป็นยาแผนโบราณ เป็นยาสามัญประจำบ้านสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ยาแคปซูลสมุนไพร ร้าน ND9 ตราค้างคาวดำ
ปวด เพราะว่าทำงานหนักด้วยอ่ะดำนาเกี่ยวข้าวทำทุกอย่าง เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวโหปวดร่างกายจ้ะปวดพวกเข่าปวดเข่าแล้วร่างกายเนี่ยหลังกระดูกหลังปวด แล้วพอกินยานี่ดีขึ้นทีแรกใจไม่ดีกินแล้วปวดโอ้โหขับอะ พอกินไปหน่อยก็ดีขึ้นเบาหายเลยจ้ากินใหม่ๆอะปวดขับก็ 2-3 ปีมาก่อนทำงานหนักดำนาด้วยปวดกระดูกหลัง จ้าพอกินเดี๋ยวนี้ไม่ปวดเลยเนี่ยเข่าไม่ปวดละปวดแล้วเดินก็กระดูกก็ลั่นป๊ะแปะป๊ะแปะกะจะไปตรวจงานกลัวกับหมอว่ากระดูกผุก็ไม่กล้าตรวจ เลยก็ซื้อยากินก็พอดีลูกสาวก็ฟังสัจจะพูดโหแม่ยานี่ดีนะเนี่ยลองซื้อกินดิเอาสั่งเลยซื้อมาสั่งมาคนละกล่องก่อนทีแรกเขาบอกแคปซูลอะไรดีซื้อกินเขากลัวเป็นอะไรใส่สารสเตียรอยด์อ่ะก็เลยหยุดซื้อกินแล้วเลยก็มาฟังสัจจะพูดเลยนี่นักว่าจะดีลองซื้อมากินดูไงกินไปได้หน่อยก็ทีแรกปวดทีหลังก็ดีขึ้นไม่ปวดเลย สายตาก็เป็นต้อเนื้อเนี่ยมองเนี่ยฝ้าฟางแต่พอกินยานี่แจ่มอะไม่ฟางละก็เป็นนานอะมาก่อนเนี่ยเนาะดำนาเกี่ยวข้าวเหือมเข้าตาก็ฝ้าฟางเป็นแบบต้อเนื้อจ้ะกินยาตัวนี้ตาแจ่มจ้ะแนะนำให้แถวบ้านเขากินกันน่ะเขาก็ยัง มีลุงพี่ชายก็เอาไปกิน2 กล่องเขาก็ปวดเมื่อยเนี่ยปวดเมื่อยร่างกาย ก็บอกให้เขาซื้อไปกินดูก็สั่งให้เขา2 กล่องวันนั้นถามเขาเขาบอกกินแล้วดีไม่เมื่อยไม่ปวด เขาลงบึงหาปลาเก่งเดี๋ยวนี้ <laughs> 70แล้วนะเขาว่าพี่ชายนะลูกพี่ลูกน้องกัน ลงบึงหาปลา72มาอยู่เก่งโอ้โหแล้วยานี่ไปกินบอกแข็งแรงดี ไม่เมื่อยไม่ปวดเขาบอกเมื่อยปวด ขาเขอปวดพวกเขาปวดพอกินยาแล้วบอกไม่ปวดอ่ะเมื่อก่อนเขาปวด นอนไม่ค่อยหลับแต่พอกินยานี่นะว่านอนหลับดีนะ พอนอนแล้วตื่นแล้วไม่อยากหลับแล้วคะเนี่ยว่าจะไปซื้อยานอนหลับกินก็กลัวไม่กล้าซื้อ แต่กินยานี่ก็หลับดีอ่ะตื่นแล้วนอนไม่หลับแต่หลับไปเงียบตื่นแล้วนอนไม่หลับแล้วคะเนี่ยจ้ามาก่อนเดี๋ยวนี้หลับดีตลอดคืน ตื่นตี 5แจ้งทีเดียว ปวดกระดูกหลัง แล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ปวดอะ กินยา ND9 กาค้างคาวดำจ้ะฟังสัจจะแล้วก็โอ้ดีอะแอดไปซื้อมาซิก็บอกลูกสาวสั่งไงก็โทรสั่งใครปวดเมื่อยเป็นเข่าเป็นหลังเนี่ยกินยา ND9 กาค้างคาวดำนะดีเชียวละไม่เมื่อยไม่ปวดให้ใครคนแก่ๆเหมือนกันก็ซื้อกินนะดีแล้วก็ทานข้าวได้ <laughs> นอนหลับสบาย มาก่อนนอนก็ไม่ค่อยหลับพอกินยานี่นอนหลับดี
ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำเป็นยาแผนโบราณยาสามัญประจำบ้านเป็นยาที่ผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานคณะกรรมการองค์การอาหารและยาจากกระทรวงสาธารณสุขเป็นที่เรียบร้อยผ่านอย.ไม่มีสารสเตียรอยด์เจือปนยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำสรรพคุณบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ND9 ตราค้างคาวดำติดต่อสอบถาม 081 446 4459 081 732 5767 ยาแคปซูลสมุนไพรร้าน ND9 ตราค้างคาวดำกล่องสีแดงค้างคาวสีดำ